สวัสดีครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่งานบวงสรวง ZOMVIVOR นะครับผมครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราจะวิ่งหนีบวงสรวง เพื่อเอาชีวิตรอดไม่ใช่วิ่งหนีซอมบี้เพื่อเอาชีวิตรอดนะครับตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศเบื้องหลังทุกคนที่กำลังบีบร่างต่อแถวเรียงหนึ่งเพื่อที่เราจะเข้าไปที่เต็นท์เรื่องสั้นมีอยู่ว่า จะอยู่หรือรอดโปรดติดตามชมตอนต่อไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ้าวใครเริ่มก่อน
<laughs> ครับผม
<laughs> ชื่อมาร์คนะครับ มาร์คสอนทัศน์บัวงามครับ ในเรื่องรับบทเป็นพี่เอกครับผม
สวัสดีครับผมจิมมี่จิมมอยครับในเรื่องรับบทเป็นเปาครับ
ครับ สวัสดีครับ เก่งหฤษฎ์ครับ ในเรื่องรับบทเป็นพัดครับ
ครับใกล้เปิดกล้องแล้วเนาะแล้ววันนี้เป็นวัน
ใช่
ใช่ครับ
บวงสรวงด้วยนะครับเราก็รู้สึก
ครับ
ตื่นเต้นและก็อยากทำงานมากๆแล้วตอนนี้ครับผมรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่แบบว่า ส่วนตัวผมนะรอคอยแบบแนวนี้มากๆเลยแนวซอมบี้แล้วแบบเป็นคนที่
อืม อืม
อ่า
แบบเสพหนังแนวนี้อยู่ด้วยอะไรเงี้ย
เอาโห แปลว่า
คิดว่าจิมมี่คงไม่ต่างกัน
นี่ฝันเป็นจริงเลยสิเนี่ย
ฝันเป็นจริงเลยโอ้โห
โอ้โห Resident Evil
เลย
<laughs> ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีโอกาสในชีวิตหรอกที่เราจะได้มาแสดงหนังหรือว่าแสดงซีรีส์ที่เป็นแบบแนวๆอย่างเงี้ยที่มันแบบฉีกต่างจากออกไปจากซี
อืม
อืมอืมอืม
รีส์แนวเดิมๆที่เราเคยเล่นกันมาเนาะ
อ่าใช่ใช่ครับ
ก็เลยแบบว่าตื่นเต้นว่ามันจะออกมาเป็นยังไงการแอคชั่นบทมีทั้งดราม่ามีอะไรด้วยเราดูจากการเวิร์กช็อปแล้วน่าจะสนุกมากๆในการถ่ายทำแล้วเราก็อยากจะถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนได้
อืม ครับ
enjoy เหมือนกับพวกเราด้วยครับ
ครับผม
เก่งก็ตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่า
ครับ
ก็ชอบแนวนี้อยู่แล้วแบบดูตั้งแต่แบบ
อืม
Walking Dead อะไรแบบนี้
อ่
โอ้อ๋อ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมากๆ
อืม
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไกลตัวมากครับซอมบี้เพราะเราก็ไม่เคยเจอแล้วก็
อืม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  อืม
เราต้องเวิร์กช็อปหนักมากอะไรแบบนี้ครับ ก็ ตื่นเต้นมากๆครับ
คลาสที่เราไปเรียน acting กันเขาบอกว่าเราต้องล้มเป็นเลิศ
อืม อืม
ล้มเป็นเลือด
ถ้าล้มเป็น
เมื่อวานขับ
มันต้องมีวิ่งหนีซอมบี้ฮะเราไปซ้อมล้มมาครับ
เมื่อวานศอกเปิดแล้วเรียบร้อย
นี่
สอบเปิดแล้ว
เหมือนกันใช่ไหมเหมือนกัน
เหมือนกัน
เพราะว่าเราต้องซ้อมในการที่จะล้ม
คือฉากเนี่ยมันค่อนข้างผาดโผนมีการวิ่งหนีซอมบี้วิ่งไปล้มไปด้วย
อืม
ครับ
อืม
มันต้องแบบเรียนรู้การ save ตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้ว
ครับ
คร่าวๆหน่อยค่ะขอแบบสั้นๆกระชับ
สั้นๆกระชับ
พูดน้อยเก็บข้อมูลแล้วก็นิ่ง
เปานะครับเป็นเหมือนเด็กธรรมดาคนหนึ่งนักศึกษาคนหนึ่งเนาะแล้วก็เป็นเด็กสายวิทย์นะครับผมแล้วก็จะมีเพื่อนสนิทอยู่ประมาณ 2-3 คนนะครับ
character พี่เอกนะครับก็จะเป็นรุ่นพี่ชมรมนักกีฬาแล้วกันนะฮะเป็นนักกีฬายิงปืนนะครับผมแล้วก็จะมีภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงอะไรประมาณนั้น
อืมอืม ครับผมฝากด้วยนะครับผมกับซีรีส์เรื่อง ZOMVIVOR นะครับยังไงเดี๋ยวพวกเราเต็มที่กันแน่นอนทั้งทีมงานนักแสดงหลังบ้านนะครับผม
ครับ
เจอกันแน่นอน ZOMVIVOR ครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับผมั
ครับ
บ
โอ้ยจริงจังมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซีพึกครับผมรับบทเป็นซานครับ
ต้นน้ำครับผมรับบทเป็นโตโต้ครับ
ปาครับรับบทเป็นกัสครับ
โอ้วันนี้เป็นไงบ้างครับต้นน้ำ
ครับเราก็มาตั้งแต่เช้าเลยครับด้วยความแจ่มใส
ครับ มองอะไรกล้องอยู่นี่
มาผมมองบรรยากาศในงานให้มัน
อ๋
ไม่มองบรรยากาศใน
ซึมซับไงครับ
อ
งานนี่มีแฟนคลับมา
พลังงาน
อ่
รอด้วยให้กำ
ใช่
า
ลังใจแล้วเราก็มีแบบว่าวันนี้บวงสรวงครับผมเอาจริงเขาบอกว่าเขาอะจะถ่ายคู่กัน
ต้องครับ ตื่นเต้น อ่า
จับมา3 คนกูว่า3
อ่า
คนนี้คนคุยเรื่องคนแยกกันอยู่
คุยกันคนละเรื่อง
จริงๆวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะว่ามันใกล้เปิดกล้องแล้วตอนนี้เราก็เวิร์กช็อปกันค่อนข้างจะเข้มข้นมากๆแล้วก็ลงบทละตอนนี้ใช่พร้อมแล้วล่ะครับเอาจริงๆก็พร้อมแล้วครับ
ครับ บอกเลยว่าเข้มข้นแน่นอนตัวละครแต่ละตัวละครนะครับผมลึกซึ้งร่วมงานกับ Domundi เป็นไงบ้างครับต้นน้ำครับในฐานะผู้กำกับ
ครับก็ อุ้ยดีใจครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกนะพวกเราก็นะเขาเรียกว่ารู้ไส้รู้พุงกันดีนะครับเรียกว่า
อ่า
มีสัมพันธไมตรีอันดีกันมาอย่างยาวนานครับก็ดีใจที่ร่วมงานพี่ๆอีกครั้งครับ
ครับ
บอกเลยว่าความสัมพันธ์ยไมตรีนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ
ยัง
ครับ
ผมแต่ก่อนยังไงวันนี้ยังคงเหมือนเดิม
เหมือนเดิม ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
คือสนิทสนมเหมือนเดิม
ไม่ชอบกันแต่แรก
<laughs> คือวันนั้นอะเวิร์กช็อปครั้งแรกกำลังข้ามเข้ามาเข้าคลาสเห็นไอ้นี่เดินอยู่ฝั่งตรงข้ามก็งงเฮ้ยไอ้ต้นน้ำเล่นเรื่องนี้ด้วย <laughs> อันนี้ก็คือเพิ่งรู้วันแรกในวันเวิร์กช็อปนะก็เซอร์ไพรส์ครับรู้สึกว่าดีใจได้ร่วมงานกับน้องอีกครั้งหนึ่ง
ครับพวกเราก็ได้รับความรู้ใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆที่มาปรับใช้กับเรื่องนี้นะครับผมเรียกได้ว่าตอนนี้พวกเราเนี่ยได้อัปเกรดกันไปอีกขั้นหนึ่งแล้วจะอัปเกรดไปแค่ไหนนี่ต้องรอดูในเรื่อง
ใช่แล้วเราก็จะอัพขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ครับ ต้องครับจริงๆ
ช่วงนี้ผมก็พยายามวิ่งหนีถ้าเจอใครที่แบบว่าผมพยายามจินตนาการว่ามันมีแบบซอมบี้ขึ้นมามันสร้างมันผมก็วิ่ง
เป็นซอมบี้
กลับมาจะไม่จบจริงๆบทของผมนะครับคุณการก็จะเป็นคนที่จริงๆคือค่อนข้างรักพ้องเพื่อนมากๆสามารถแบบเจ็บแทนกันได้เสียสละแทนกันได้ประมาณนี้ครับ
อ๋อก็ว่าทำไมเขาอยากเอาปางมาเล่น character ในชีวิตจริง
เพราะอะไร
เพราะว่าปากรักเพื่อน
มันแบบว่าคนละฝั่งไง
เฮ้ยฝั่งเดียวกันเสียสละเหมาะสมไหม
อ๋อตัว พลิกบทบาทหรือเปล่า
ตัวเองจะได้เล่นยากพลิกบทบาท
สรุปดีไหมวะเนี่ยกูเนี่ย
ครับผมของผมก็เป็นคนบ้าคลั่ง
เธอชงไปทางดี
จริงๆก็จะเป็นคนที่แบบว่ามีอารมณ์คลั่งครับผมอย่างที่บอกครับผมยังไปดูกันว่ามันจะคลั่งแบบไหน
ของผมครับเป็นรุ่นพี่ในชมรมเชียร์ลีดเดอร์ครับของมหาวิทยาลัยที่มีประวัติอย่างยาวนานนะครับ
เฮ้ยขอโชว์ตั้งการหน่อย ตั้งการ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนักแสดงทุกคนตั้งใจกันมากๆเลยนะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันครับทุกคน
ครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนนะฮะฝากเป็นกำลังใจพวกเราทุกคนด้วยครับบ๊ายบาย
บาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม็กนะครับผมรับบทเป็นทอนนะครับผมใน ZOMVIVOR ครับ character สั้นๆเนื้อะก็จะเป็นคนที่รักพวกพ้องครับแล้วก็ยึดมั่นในความถูกต้องแล้วกันฮะเป็นคนลุยๆครับผมมีให้ใจกับเพื่อนให้ใจกับทุกคนนะครับคนดีครับคนนี้อันนี้เติมเองนี่เติมเองจะดีไม่ดียังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมในซีรีส์
ครับสวัสดีครับชื่อยิมครับรับบทเป็นทีนะครับเป็นน้องของทอนอีกทีหนึ่งอุ้ยเราเป็นพี่น้องกันนะเนี่ย
เอ้าไอ้น้อง
มันยังอยู่ในความลับอยู่แต่ว่าจากที่คร่าวๆที่แบบโดดเด่นขึ้นมาจะเป็นคนคลั่งไคล้ในเรื่องซอมบี้บอกแค่นี้เลยเพราะว่ามันจะเชื่อมโยงแล้วไปจินตนาการเอาเอง
บิวซะเยอะเลย
บิว
สวัสดีค่ะแพรวค่ะก็รับบทเป็นพาวนะคะเสียงวันนี้ไม่โอเคแต่ว่าจริงๆเสียงไม่ได้เป็นงี้
ทำไมล่ะ
แก้ตัวทำไมไม่รู้แก้ตัวไปก่อนพาวก็คือ character จริงๆดูเป็นคนลุยๆแล้วก็ฉลาดแต่ว่าโผงผางตรงเท่
แรงอยู่
สวยเก่งเซ็กซี่ไม่แรงหรอก
ไม่แรงหรอก
ธรรมดา basic basic
เป็นผู้หญิงเท่ในเรื่อง
สวัสดีครับผมนัทนะครับผมรับบทเป็นไนท์ครับก็ไนท์ในเรื่องเขาจะเป็นคนที่แบบประนีประนอมเนี่ยครับผมไม่ชอบมีปัญหาไม่ชอบมีเรื่องครับแต่ว่าจะเป็นคนที่ชอบมากๆเลยเวลาที่แบบมีปัญหาเข้ามาหาเขาเขาจะชอบแก้ปัญหามากๆครับไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องซอมบี้หรือเรื่องอะไรก็ตามครับผม
โปรช็อป
ใช่
เหมือนกัน
ครับก็ตื่นเต้นนะเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่เป็นแนวใหม่แล้วก็ไม่เคยได้ลองเลยแล้วก็คิดว่าจะต้องมีอะไรใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆในการถ่ายทำแน่นอนก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นฮะแล้วก็อยากถ่ายแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สึกว่าเราได้เรียนวิธีการในการแบบว่าวิ่งหนีซอมบี้มาแล้วหรือว่าการแบบล้มลุกคลุกคลานเนี่ยครับก็คิดว่าน่าจะเต็มที่ได้แน่นอน
ก็เหมือนแบบรู้สึกดีที่มีเวิร์กช็อปให้เราด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าตัวละครอะเยอะมากเรื่องนี้มันก็คือต้องจูนกันให้ติดเพราะว่ามันเล่นแล้วคือแทบทุกตัวต้องเจอกันต่อให้ไม่พูดกันแต่ว่ามันก็คือเห็นกันตลอด ก็รู้สึกว่าดีค่ะสนุกแล้วก็ได้รู้จักทุกคนมากขึ้นค่ะ
รู้สึกว่าได้ความรู้มากขึ้นได้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่างจากการมีเวิร์กช็อปของ ZOMVIVOR มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งทำให้เราแบบได้เจอพี่ ๆ นักแสดงคนอื่น ๆ อีกเยอะแยะมากมายจริง ๆ อะไรเงี้ยแล้วทำให้เราแบบรู้สึกว่ามันน่าสนุกมากๆเพราะมีหลายคนที่แบบ enjoy แล้วรู้สึกว่า happy มากๆครับ
ครับเป็นเวิร์กช็อปที่สนุกฮะได้เรียนรู้จากร่างกายได้รู้จักแบบท่าทางที่เหมาะสมในการแสดงอะไรเงี้ยครับผมก็สนุกมาก
ครับแล้วพี่แพรวเนี่ยรู้สึกยังไงกับการที่ได้ร่วมงานกับ Domundi ครั้งแรก
ครับ
อันนี้ป้าพูดได้ไหม เราเล่นรู้สึกว่าจริงๆอ่ะตอนแรกที่เรารู้ว่ามีนักแสดงเยอะขนาดเนี้ยเราก็เห็นพวกเธออ่ะก็รู้สึกว่าแบบโหแบบเยอะมากเลยแล้วทุกคนดูสนิทกันแล้วอะไรเงี้ยเราก็ตอนแรกเรากลัวจูนไม่ติดแต่ว่าตอนเราได้เวิร์กช็อปเรารู้สึกว่าเออจริงๆแบบชิลๆทุกคนก็แบบเข้ากันได้ รู้สึกดีค่ะที่ร่วมงานด้วยกันนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
แล้วถ้าพูดได้อะถ้าพูดได้อะ
เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
โอเค
อย่านะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ ZOMVIVOR ครับมหาลัยคลั่งครับ
พูดมากไม่ได้ครับ ทุกตัวละครมีความสำคัญเอางี้แล้วกันนะครับแล้วก็
สวัสดีค่ะ
ตูนนะคะรับบทเป็นแนนค่ะ
ดรีมค่ะรับบทเป็นมุกค่ะ
แป้งค่ะรับบทเป็นฟ้าค่ะ ตูนจะเป็นแบบอาเจของกลุ่มแล้วก็จะมีความแบบสู้ชีวิตนึงเป็นคนแบบสู้มากๆ
เป็นแบบ fighter
fighter
ส่วนมุกมันจะเป็นคนแบบว่าค่อนข้างใส่ใจค่อนข้างแคร์คนอื่นแล้วก็มีความแข็งแกร่งอ่ะเป็นนักสู้เหมือนกัน
ฟ้านะคะเป็นน้องเล็กเป็นน้องปีหนึ่งค่ะก็เป็นคนขี้กลัวขี้ตกใจ
ประมาณนี้คือคร่าวๆตื่นเต้นนะพอรู้สึกว่าพอเปิดกล้องแล้วเราต้องเจออะไรที่แบบว่าหนักหนาเพราะมันคือซอมบี้อะนึกออกปะมันไม่มีฉากที่เราแบบยืนเฉยๆสบายๆไม่มีแน่นอนมันต้องมีแต่วิ่งหลบแล้วเลือดแล้วอะไรเอฟเฟกต์เยอะแยะก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเตรียมพร้อมแล้วสำหรับสิ่งนี้
ตอนเวิร์กช็อปน่าจะเป็นครั้งที่2ที่แป้งไปเวิร์กช็อปค่ะก็รู้สึกว่ามันได้ movement ร่างกายเยอะดีแล้วก็มีความปวดเมื่อยนิดนึงแต่ว่าก็เข้าใจเพราะว่ามันคือซอมบี้เนาะเราก็ต้องแบบ
ใช่ต้องใช้ร่างกายเยอะ
ใช่
ส่วนของดีมก็สนุกดีรู้สึกว่าคล้ายๆกันเหมือนมันต้องใช้ร่างกายเยอะก็เป็นการ prepare มากกว่าว่าอย่างล้มอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีขั้นตอนการล้มลงไปว่าแบบเฮ้ยทำยังไงให้ save ตัวเองด้วยเพราะว่ามันจะเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างลุยก็เลยต้องมีการ prepare นิดนึง
ของตูนอะพูดนอกเหนือจากสองคนนี้ก็แบบมี acting workshop ไปบ้างแล้วก็บอกได้เลยว่าดุเดือดแน่นอนเพราะพวกเราแบบเต็มที่มากๆแล้วก็ ยอมรับเลยว่าเหนื่อยมากๆแต่ว่าทุกคนแบบสนุกแน่นอนค่ะ
ร่วมงาน Domundi ดีค่ะทุกคนน่ารักค่ะกวนๆค่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบดูกวนๆนะทุกคนมี character ของตัวเองซึ่ง ตอนเนี้ยคนมันค่อนข้างเยอะเนาะถ้าเกิดพยายามจะทำความรู้จักให้ครบกับทุกคนแบบอย่างทั่วถึงแต่ตอนนี้มันกำลังแทรกซึมอยู่เพราะบางคนเราไม่อาจจะไม่ได้เจอ
บางคนก็เพิ่งเจอ
อะไรอย่างนี้คนมันเยอะค่ะ
ของสำหรับแป้งมันเป็นเรื่องแรก ๆ เลย แล้วก็พอมีโอกาสแบบพี่ออฟติดต่อมาแป้งก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแป้งแบบอยากทำงานกับพี่ออฟแล้วก็ Domundi ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบบางคนที่แป้งเคยเจอตอนเด็กๆอะไรเงี้ยก็ได้มาเจอที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบก็เลยอยากแบบร่วมงานกับพี่ออฟแล้วก็แบบ
คือเคยดูผลงานพี่ออฟ
ใช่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 
ประมาณนั้น
รู้สึกว่ามันใหม่มากหมายถึงว่าไม่เคยเล่นซีรีส์ที่เป็นแนวนี้มาก่อนแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจแล้วก็มันใหม่มากในไทยแล้วก็เคยเห็นพี่ๆหลายคนที่แบบค่อนข้างมีชื่อเสียงในวงการแล้วก็รู้สึกว่าอยากร่วมงานกับพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดีมาก
ๆมันใหม่อะมันใหม่สำหรับดีมแล้วก็คิดว่าใหม่สำหรับประเทศเราด้วยก็เลยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าดูแล้วก็น่าเล่นฝากซีรีส์ด้วยนะคะ ZOMVIVOR ค่ะมหาลัยคลั่งสนุกและมันแน่นอนค่ะฝากพวกเราด้วยนะคะ
ด้วยนะคะด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทอมมี่สิริโชคครับรับบทเป็นยีนครับ
สวัสดีค่ะนิ้งชัญญาไมคอรี่ค่ะรับบทเป็นลิลลี่ค่ะ
ติวเตอร์กรพัฒน์ครับผมรับบทเป็นกวินครับ
character ของยีนนะครับก็เป็นคนที่แบบว่าชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่ว่าถ้าสมมติแบบว่าถึงจังหวะที่มันแบบจวนตัวแล้วเนี่ยเขาก็สู้เอาเรื่อง
ลิลลี่นะคะลิลลี่ก็เป็นคนแมนๆแล้วก็ชอบเป็นคนดูแลคนอื่นมากกว่าถูกดูแลนะคะแล้วก็ในเรื่องเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของกวินด้วย
ครับผมก็กวินก็เป็นเพื่อนสนิทลิลลี่ครับผมก็เป็นคนที่แมนๆแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองแบบสูงมากๆครับผม
เอาจริงตื่นเต้นค่ะเพราะว่าแบบว่าเหมือนแบบเรายังไม่รู้เนาะว่าแบบเราดีไซน์ซอมบี้กันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากเห็นอยาก explore สิ่งนี้แล้วอยากแสดงสิ่งนี้แล้วอะไรเงี้ย
ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าจริงๆมันเป็นซีรีส์แบบเรื่องแรกนะที่ได้เล่นเกี่ยวกับซอมบี้หรือว่า แนวเนี้ยก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆที่จะได้ลองมารับบทบาทอะไรเกี่ยวกับพวกนี้ครับ
ผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆมีนักแสดงแบบเยอะมากทั้งแบบในค่ายแล้วก็นอกค่ายครับผม
เวิร์กช็อปมันก็จะมีเรื่องของตัวนิ้งเนาะมันก็จะมีเรื่องของ movement อะไรเงี้ยที่แบบว่าเยอะเพราะว่าตัวเราก็เป็นเซอร์ไพรส์
<laughs> จริงๆมันเรียนแบบเขาเรียกอะไรนะเป็นเวิร์กช็อปแบบใหม่ๆที่เราแบบไม่เคยเจอมาก่อนแล้วก็สนุกนะครับได้เรียนอะไรใหม่ๆด้วย
ใช่จริงๆก็จะเน้นไปทางแบบ movement ใช่เพราะว่าวิ่งแบบเยอะมากแล้วก็จริงๆนักแสดงเราเยอะต้องแบ่งคลาสแบบเวิร์กช็อปนี้ก็ได้เจอแบบหลายๆคนครับผม
ก็นิ้งเป็นไงบ้างครับร่วมงานกับ Domundi ครั้งแรก
คือจริงๆนี่รู้จักเขาไม่อยู่เรารู้จักกันอยู่แล้วเราเคยร่วมงานกันอยู่แล้วแต่ว่านี่ก็เพิ่งเจอแบบติวเตอร์แล้วก็คนอื่นๆในนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าความสนุกของการเวิร์กช็อปครั้งแรกที่ได้เจอกันแล้วแบบว่าครั้งแรกเนี่ยมันเหมือนกันที่เราพยายามจะ connect กันเนาะด้วยแบบกิจกรรมบางอย่างด้วยเกมบางอย่างอะไรเงี้ยซึ่งมันก็สนุกมากคือทุกคนเต็มที่กับเกมปาบอลมากๆแล้วเราก็เลยรู้สึกประทับใจสิ่งนั้นอะไรเงี้ยคือเราขว้างบอลกันจริงจังอ่ะคือแม้ว่ามันจะเป็นเกมเล็กๆแต่พวกเราจริงจังอะไรเงี้ยก็
จริงจังที่สุดในคลาสเลยนะ
ครับผมก็ฝากซีรีส์ ZOMVIVOR ด้วยนะครับ พวกเราก็ทุ่มเทมากเลยนะครับ แล้วก็ทีมงานทุกๆคนเนี่ยคือตั้งใจทำกันมากๆ พูดถึงแบบผู้จัดเลย พี่ออฟก็คือแบบทุ่มเงินมากๆในการ
นี่ได้ยินมาว่ามันเป็น passion ของเขาด้วยใช่ป่ะในการที่แบบเขาอยากทำแบบสิ่งนี้มานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันแบบพอเขาวันหนึ่งที่เขาสามารถทำได้เขาก็เลยดึงสิ่งนี้มา ซึ่งนี่รู้สึกว่านั่นแหละคือสิ่งที่ดึงดูดเราสำหรับโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเรามันเป็นมนุษย์ passion มากๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าพอเขามาด้วย passion ที่เต็มอะเรารู้สึกว่าเราอยาก support ให้มันเป็นจริงได้ดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้อะไรเงี้ยกับในสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบในหน้าที่เราอะไรเงี้ยก็รอดูค่ะ มหาลัยคลั่ง
Zomvivor
ต้องทำท่าซอมบี้ปะ
ใช่
สวัสดีครับบอสชัยกมลครับ เล่นเป็นภูครับผมภูเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ช่างสังเกตนะครับผมแล้วก็ รอบคอบมีสติ แล้วก็พึ่งพาได้ครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเพราะว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เรารู้สึกว่าเราตั้งใจที่จะทำออกมาให้เต็มที่ที่สุด เพื่อที่แบบไม่ให้ทุกคนผิดหวังกับเรื่องนี้ใช่ ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับ ZOMVIVOR ครับผมนะทั้งตัวผมแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกๆคนนะครับรวมถึงพี่ๆนักแสดงทุกคนเนี่ยตั้งใจทำออกมาเต็มที่ให้ได้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้คนได้รับชมซอมบี้ Survival
ค่ะรับบทเป็นดรกาญจนานะคะ เป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อลูกค่ะ แต่ว่าในสิ่งที่ทำเนี่ยบางทีมันก็มีการตัดสินใจที่ผิดพลาดไปบ้าง ก็แก้ไขกันไปค่ะ หลังจากที่ได้อ่านบทแล้ว เรารู้สึกว่าบทมีความซับซ้อน แล้วก็ผ่านการคิดมาอย่างดี เราก็เลยรู้สึกว่า production นี้น่าจะเป็น production ที่ดีอันหนึ่งเราก็เลยอยากร่วมงานด้วยค่ะ พี่ไม่วิ่งค่ะ พี่เป็นดรกาญจนา ถ้าพี่เล่นเป็นน้องมหาลัย น้องนิสิตพี่จะวิ่ง ถ้าเผื่อคุณออฟให้พี่เล่นเป็นนิสิต แต่เผอิญได้เป็นด็อกเตอร์เลยได้อยู่ในห้องแลบค่ะ ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ ZOMVIVOR มหาลัยคลั่งค่ะ ซึ่งน่าจะเป็น รสชาติใหม่ๆ ของวงการซีรีส์ไทยนะคะ อยากให้ลองดูกัน คิดว่าไม่อายต่างชาติแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับเนสเสียภพครับผมในเรื่องรับบทเป็นเอิร์ธครับ character นะครับผมที่ชัดเจนเลยก็เป็นคนรักเพื่อนครับผมแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมใครเหมือนกับไม่ยอมใครอะกลัวหลุดประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันเวิร์กช็อปก็สนุกครับผมเพราะว่าจริงๆเริ่มเวิร์กช็อปเป็นเหมือนกับ body และเหมือนกับร่างกายmovement การ movement แล้วก็การล้มกระซิบเลยนะครับผมก็กระซิบเลยนะห้ามบอกใครนะ ก็จะบอกว่าคือค่อนข้าง character ค่อนข้างจะ พลิกบทบาทเลยกับการที่แบบเป็นพี่คิงหรือว่าเรื่องอื่นที่ได้ผ่านมา ก็เลยรู้สึกว่าก็น่าจะลงลึกเรื่องบทมากขึ้น แล้วก็ถามพี่ acting coach ครับผมว่าหรือว่าคุณครูว่า character จะเป็นยังไง หรือว่าควรโฟกัสที่ไหน หรือว่าการเดินอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็ทำการบ้านกับตรงนี้เยอะขึ้นครับครับผมฝากซีรีส์นะครับผม ZOMVIVOR นะครับผมจะบอกว่าเรื่องนี้คือสนุกแน่นอนครับผมเพราะว่า ค่ายเราก็มาครึ่งค่ายแล้วครับผมแล้วก็มีนักแสดงนอกค่ายด้วยแล้วก็จะบอกว่า character ของผมเอิร์ธนะครับผมพลิกบทบาทแน่นอนก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับผมว่าจะเป็นยังไงฝากด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมน้ำปิงนภัสกรปิงเมืองครับ ในเรื่อง ZOMVIVOR รับบทเป็นฉีครับผม แล้วก็ตัวละครฉีนะครับ บอกเลยว่า คนไทยน่าจะชอบนะ แต่ไม่รู้ว่าชอบเพราะอะไรแต่บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่มีความสามารถพิเศษไม่เหมือนใครละกันในเรื่อง เราไปรู้พร้อมกันในเรื่องนี้ก่อนนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าถ้าพูดไปเนี่ยก็ไม่สนุกอะจีแบบว่าทุกคนก็รู้หมดอะจีก็งั้นก็รอดูนะครับว่า ฉีและเพื่อนๆใน ZOMVIVOR นะครับจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับวิธีการเตรียมตัวของน้ำปิงนะครับก็มีการไปฟิตหุ่นเพิ่มด้วยการกินของอร่อยนะครับให้เราเนี่ยมีพละกำลังนะครับให้เรามีความสุขช่วงนี้ก็มีไปกินหม่าล่าสายพานมีไปกินบัวลอยของชอบหลายๆอย่างนะครับครับยังไงนะครับฝากซีรีส์เรื่อง ZOMVIVOR มหาลัยคลั่งไว้ด้วยนะครับเชื่อว่าจะเป็นไทยซอมบี้ที่มาทำให้ทุกๆคนเนี่ยว้าวได้เหมือนกันเนาะคิดว่าคงไม่แพ้แบบชาติใดๆเลยยังไงก็ฝาก support ผลงานคนไทยฝาก support นักแสดงไทยนักแสดงหน้าใหม่น้ำปิงรวมถึงพี่ๆเพื่อนๆที่จะเข้ามาเล่นในเรื่องนี้ด้วยนะครับพวกเราก็ทำงานทำการบ้านกันหนักมากทีมบทก็เขียนกันมาเป็นปีๆเลยยังไงก็คิดว่าน่าจะทำให้หลายๆคนที่รอดูอยู่เนี่ยได้เห็นถึงผลงานที่พวกเราก็ตั้งใจนะครับยังไงก็ฝากติดตาม ZOMVIVOR ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เจนิสนะคะ รับบทเป็นนิ้งค่ะ ก็ในเรื่องนะคะ character คือเป็นคนคิดไวทำไวกล้าตัดสินใจ แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องเป็นคนเก่ง แล้วก็สวยมาก สวยมากนี่เติมเอง
สวยสวยมากจริงๆ <laughs> สวยมาก
อยากบอกมากเลยเนาะว่าเราอะแต่ไม่พูดดีกว่า
เรายังพูดไม่ได้สิจะโดนสาปนะครับ
จริง โดนสาปแน่
กูโดนสาปสวัสดีครับนุนิวชวลินครับ ก็รับบทเป็นนนท์ครับในเรื่อง ZOMVIVOR เรื่องนี้ก็ character เป็นเด็กนักศึกษาครับคณะนิเทศศาสตร์ใช่ก็ยังเรียนอยู่เลย แล้วก็คิดว่า character เรื่องนี้มีความแตกต่างจากเรื่องที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะพอสมควรครับเพราะเป็นแนวซอมบี้ด้วยน่าจะเป็น character ที่ทุกคนไม่เคยเห็นผมเล่นมาก่อน ไม่ได้เห็นเราเล่นแบบนี้บ่อยๆสักเท่าไหร่ครับก็นนท์เป็นจะว่ากลัวซอมบี้ไหมคิดว่าทุกคนน่ะกลัวหมดแหละครับใครไม่กลัวซอมบี้บ้าง แต่ว่าความในความกลัวของนนท์นั้นก็ นนท์ยังมีจุดที่ยังสู้อยู่เซอร์ไพรส์มากได้พี่เวียพี่ป๊อกแล้วก็อาชาวมาเล่นครับ ใช่แบบโหเป็นนักแสดงตำนานมากๆเลย แล้วพี่เจนนิสรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ร่วมงานกับบ้านเราหลายคนเลย
ไม่เราก็รู้สึกว่าเราอะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว แบบจริง ๆ เราก็แบบมี hang out นอกรอบกันอยู่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่า เหมือนบ้านเหมือนแบบคน
คนกันเอง
คนกันเอง
แบบมันสบายใจเนาะที่ได้ทำงานด้วยกัน
ใช่ก็จะยิ่งสนุกเลยแบบว่ามีพี่มีน้องอบอุ่นใจ อย่างตั้งแต่ทำงานวงการบันเทิงมา ไม่เคยเจอบท ที่มันละเอียดแล้วก็ซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจขนาดนี้อะค่ะ เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องรับอะแล้วแบบค่าย Domundi ด้วยอะก็คือแบบไปเที่ยวเล่นกันแบบว่าขี้คักขี้คักไม่เคยรู้เลยว่าเอ้าจริง ๆทำงานจริง ๆ คือแบบมันดีขนาดนี้อะพออ่านบทแล้วคือชอบมากใช่
ครับก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง ZOMVIVOR หรือว่ามหาลัยคลั่งของบ้าน Domundi ด้วยนะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆเลย แล้วก็ได้ร่วมงานกับนักแสดงนอกค่ายหลายคนมากๆ แล้วก็ได้ร่วมงานกับทั้ง พี่เวียพี่ป๊อกแล้วก็อาชาวด้วยซึ่งเป็นนักแสดงระดับตำนานเลยครับแล้วก็นี่พี่เจนนี่ ฝากด้วยครับซีรีส์เรื่องนี้น่าสนใจมาก สนุกแน่นอน
สวัสดีครับผมสุชาว พึงวิไลครับก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เป็นเรื่องซอมบี้ ที่ผมรับงานนะครับผมรับบทเป็นเจ้าสัวภูมิธรรม เป็นนักธุรกิจอันดับหนึ่งของประเทศที่ทั้งชีวิตทำเพื่อคนยากไร้ครับคือเราก็ไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับแต่โดยเส้นเรื่องแล้วผมเห็นเรื่องมันน่าสนใจแล้วก็รายละเอียดมันต้องเข้มข้นมากเลยแล้วก็คนดูนี่กระพริบตาไม่ได้นะครับห้ามลุกเข้าห้องน้ำเดี๋ยวจะต่อไม่ติดนะครับฝากซีรีส์ ZOMVIVOR มหาวิทยาลัยคลั่งครับ สนุกแน่ครับห้ามกระพริบตาครับ
Zomvivor
ซอม
ZOMVIVOR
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 ZOMVIVOR ZOMVIVOR ZOMVIVOR ครับ
ZOMVIVOR.